ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงให้ความเห็นในเรื่องของการที่ต้องการให้คนดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เนี่ยเข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันก็อยากจะให้มาแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นหลัก
อืม
ครับก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับจากพี่น้องประชาชนไปฟังเสียงจากชาวเชียงใหม่กับความเห็นต่อการเลือกตั้งในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับส่วนใหญ่ก็เผยความต้องการต่อรัฐบาลชุดถัดไปเนี่ยให้เร่งแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจนะครับเราจะไปฟังเสียงประชาชนกันครับ
ถ้าถามว่าอยากได้รัฐบาลแบบไหนก็อยากได้รัฐบาลที่มันแบบ โปร่งใสกว่านี้ชัดเจนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่แต่มันจะทำได้ไหม ได้หรือเปล่าเออนั่นแหละค่ะ
ค่ะก็พร้อมเลือกตั้งระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่า อ่าก็พอดีเขายุบสภาเนาะเราก็ต้องพร้อมเลือกตั้งใหม่ได้แล้วอยากได้สสที่ พัฒนาเศรษฐกิจให้ดีกว่านี้ไม่ว่าจะเรื่อง อ่ะเศรษฐกิจด้านอาหารเนาะด้านการเกษตรทุกอย่างแหละให้มันแบบจริงจังกว่านี้อ่ะเอออยากได้คนที่ ทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆแล้วก็ไม่ ทุจริตเนาะ อืมอยากให้อยากให้ทำเพื่อประชาชนจริงๆจะได้แบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราเยอะๆ
การเลือกตั้งก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะได้รัฐบาลที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยค่ะ แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่าเดิมค่ะ
เนาะก็ต้องบอกว่าพร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการบังคับด้วยแล้วก็บังคับออกเสียงเนาะทุกคนทุกคนต้องออกเสียงอยู่แล้วถึงจะ เลือกเลือกไม่ไม่ไม่เลือกใครก็แล้วแต่ แล้วก็ส่วนของอยากให้ พัฒนาตรงไหนใช่ไหมอ่า ส่วนตัวเราอยู่ภาคเหนือเนาะเรื่องของฝุ่นก็สำคัญเพราะว่าก็ยังเยอะยังแก้ไขแก้ไขไม่ได้หมด ก็อยากให้แก้ไขเรื่องฝุ่นเรื่องปัญหา ทางสุขภาพด้วยอย่างนี้ครับ
ครับช่วงนี้
ค่ะ